สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความเมื่อสักครู่ น้องลีโอก็ได้อัปเดตข้อความแล้วก็ใส่รูปภาพน่ารักน่ารักพอได้หายคิดถึงนะคะโพสต์ข้อความสั้นๆว่าอันแน่รู้นะคิดอะไรอยู่ ก็ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวโพสต์ล่าสุดโพสต์ไปได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ต่างก็กดไลค์ให้ประมาณพันกว่าไลค์แสดงความคิดเห็นมากกว่าสามร้อยรายการ บางท่านก็บอกว่า ไม่ได้คิดอะไรหรอกแค่คิดถึงแค่นั้นเองบางท่านก็บอกหล่อน่ารักมากเลยค่ะ บางท่านก็บอกว่า หนุ่มน้อยคนนี้น่ารักจังเลยแม่แม่บางท่านก็บอกว่าไลฟ์สดให้แม่ดูบ้างนะครับถ้ามีเวลา ส่วนมากแม่แม่เม้นในทางเดียวกันนะคะว่าคิดถึงลูกชายแม่เพนก็ได้อัปเดตโพสต์เช่นเดียวกันค่ะว่าดวงใจอาทิตย์โสดาลีโอ ค่ะช่วงนี้ลูกชายไม่มีคิวงานร้องเพลงเลยนะคะก็เอารูปน่ารักน่ารักมาฝากแม่แม่พอได้หายคิดถึงฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันต่อไปสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องลีโอไมหมดหนี้แม่เพนแม่น้องลีโอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ